สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้เป็น อี พี ที่สี่นะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Dictation นะคะ เป็นแอปที่ใช้สำหรับเขียนคำศัพท์ตามคำบอก เอาไปลองปรับดูนะ วันนี้เราจะมาปรับแต่งหน้าตาของแอปพลิเคชันของเรา ซึ่งโดยรวมๆแล้วนะคะ แอปพลิเคชันก็จะมีเมนูหลักๆคือ Student ตรงนี้จะใส่ข้อมูลของนักเรียนนะคะ แล้วก็ Write ตรงนี้นักเรียน เอ่อ เขียนคำศัพท์ตามคำบอกเสร็จแล้วก็จะมาบันทึก ไว้ที่เมนู Write หลังจากนั้น เราก็จะมาสร้างรายงาน โดยไปที่เมนู Search เพื่อจะค้นหาวันที่เราต้องการจะสร้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดาวน์โหลด ไฟล์รายงานที่ Get Report นะหลักๆก็ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราทำตัวนี้เสร็จมาแล้ว คราวนี้เราจะมาทำปรับแต่งแอปพลิเคชันของเรานะคะ ให้มันแบบดูหน้าตาแบบเออ มันน่าใช้นิดนึงนะ โอเค ขั้นตอนแรกเรามาสร้างเมนูเป็นหน้าหลักกันก่อนเนาะ ทำเป็นหน้าหลักกันก่อนนะ เราจะไปที่ Data เราเดี๋ยวเราไปที่ View ไปที่ Source กันดีกว่า เอามาเมนูไหนก็ได้ อ่ะ Student ไปที่ View Source เราจะไปที่ Google Sheet ของเรานะคะ ที่เป็นไฟล์สร้างตัวเนี้ย ไฟล์ Google Sheet ตัวนี้ชื่อ Dictation เดี๋ยวเราจะสร้าง เป็นชีตขึ้นมาอีกหนึ่งชีต ชีตนี้เราจะเอาทำเป็น หน้าหลัก ตั้งชื่อว่า Home แล้วกัน ในส่วนของ Home นะคะ เราจะบันทึก เอ่อ ตัวแรกก็คือ ใส่อะไรอะ Title หัวข้อ Image อ่า แค่นี้ละมั้ง Title Image อ่า ค่ะ ประมาณนี้ แค่นี้เอง ที่ Home เรียบร้อยละ อ่ะ คราวนี้เรากลับมาที่แอปพลิเคชันนะคะ มาที่ Data และเราก็จะมา ที่ Add Table ค่ะ เอา ชีตเมื่อกี้ที่สร้างเข้าไป เอ่อ Dictation App มันชื่อว่า Home ค่ะ Add this table ค่ะ โห ข้างบ้านเผาอะไรก็ไม่รู้กลิ่นเหม็นมากเลย หายใจไม่ออก โอเค เอา Home เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็น ตรงนี้เป็น Data เราดึงเข้ามาเป็น Home นะ เราจะมาที่ View Column มาตั้งค่าใน view column กันก่อนนะ อันนี้ title เป็น text ค่ะ image ก็เป็น image เห็นไหมเวลาเราตั้งชื่อภาษาอังกฤษบางทีระบบของ AppSheet เขาจะเขาจะรู้ให้เราทันทีว่าเออมันน่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้นะ มันง่ายนะคะ ถ้าไปตั้งภาษาไทยบางที บางทีคุณก็มาต้องมาตั้งค่า type ของข้อมูลอีกนะ โอเคค่ะ เสร็จละ ต่อไปเรามาที่ ยู เอ็กซ์ ค่ะ มาที่ ยู เอ็กซ์ เดี๋ยวเราเอา Home เข้ามานะ Add new view ค่ะ ตั้งชื่อว่า Home ละกัน จากตาราง Home ค่ะ ตอนแรกเราจะเอา Home หน้าเข้ามาก่อนก็มาที่ Form เนาะ มาที่ Form นะ เดี๋ยวมาตั้งชื่อตัวแรกกัน กดมาที่ Form ไว้เฉยๆ อย่าเพิ่งบันทึกก็ได้อะกดไปที่ Form ตัวนี้ก็จะเป็น ตั้งว่า Home เอารูปเข้าไป ดิฉันจะใช้รูปนี้อ่ะรูปว่าอะไรลืมอ่ะ School อ่ะรูปนี้นะคะแน่โอเค เซฟค่ะ เอาละได้แล้ว หลังจากบันทึกตัวนี้ไปแล้วก็มาเปลี่ยนเลยค่ะ เป็น Detail Home ตัวนี้นะคะ View ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น Detail เลย ให้มันเป็นลักษณะนี้อ่ะ Title ตรงนี้จะไม่เอานะ Home ก็จะไม่เอา เดี๋ยว Main Image จะไม่เอา Title กับ Home ตรงนี้เราก็จะลากมาที่ Display Mode ค่ะ มาที่ No Heading อ่าเอาเป็น Fit หรือ Background ล่ะ รูปแบบของรูป Fit Home ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา No Head อืม ไม่เอาชื่อ Home นี่น่ะ ไปซ่อนตรงไหนนะลืม เอ่อ เมนูเอาไว้ตรงกลางนะพวกนี้เราจะซ่อนหมดเลย Student Search Get Report Write อะไรนี้เราจะซ่อนหมดเลย แล้วก็จะมาจัดการที่อ่า Get Report เราจะซ่อนเราไปไว้ที่ Reference ค่ะ Reference คือมันนี่มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะถ้าเมนูมันก็จะมานี่ reference อ่าขอโทษเอ่อเมนูมันเกิดจะมาแสดงที่นี่ค่ะ reference มันแค่เป็นอ้างอิงเฉยๆนะคะ มันก็จะไม่มีดิฉันก็จะเก็บไว้นี่แล้วกัน เอาเป็น reference นะคะ โอเค เอาตรงนี้ออก search กับ student ออกเช่นเดียวกัน จัดการก่อน จัดการก่อน อ่า ใน search student เราก็จะไปที่ reference เราจะไม่ให้มันโชว์ค่ะ เราก็จะมาที่ get report เราซ่อนแล้วเนาะ student เราซ่อนยัง ซ่อนแล้วเหลือ search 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 อยู่นี่ อ่ะ ไม่ใช่สิ เหลือ เหลืออะไรเราซ่อนอะไรไปบ้าง home search อ่านี่ search เก็บ search ก่อน แล้วก็เหลือ write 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 นี่ write ซ่อน write ค่ะ reference อ่า save ค่ะ อ่า ละเหลือ home อย่างเดียว เหลือหน้าตา home อย่างเดียว ต่อจากนั้นนะคะเรามาที่ ต่อจากนั้นเรามาที่ด้านล่างไล่ลงไป display เรามาที่ display เราจะไปให้ไอคอนตรงนี้นะคะ เป็น home เนาะ ไอคอนตรงนี้เป็น home เอาเป็นบ้านแล้วกัน บ้านมีหัวใจด้วย อ่ะ อยู่ตรงกลางนะ ลากลงมา Behavior ไหม ไม่ show if ดีกว่าโอเค ตึ๊ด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  no heading หรือจะเป็น background ตัวนี้แหละ save โอเคค่ะ ต่อจากนั้น มาที่มาที่ เดี๋ยวแบรนด์ มาดูแบรนด์นะ เปลี่ยนธีมหน่อย ธีมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายเงินเขาเนี่ย เราใช้ฟรีนะคะ มันก็จะมีสองธีมให้เลือกคือ Light กับ Dark Dark นี่ <laughs> มันดำเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้ลองปรับดู Primary Color นะคะ อ่ะ แล้วก็ปรับแต่งไปได้นะคะ Custom ก็ได้ Custom อ่าเรียนว่า Light เนี่ยจะดูดีกว่า Dark มันดู มันดูเจ็บไปเนาะ ประมาณนี้นะ แอปโลโก้ แอปโลโก้ ลองมาเปลี่ยนดู เราสามารถเปลี่ยนได้นะ แอปโลโก้ มาที่ Custom เปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ เอ่อ เอาไฟล์ ในนี้มีไหม ไม่มีเดี๋ยว อัพเอาดีกว่า มันสามารถอัพได้ไหม Custom ปึ๊บ ไม่ได้ เราจะต้องอัพไฟล์ที่เราต้องการเปลี่ยนไว้นี่ก่อน ก็ไปที่ ไปที่ Drive อัปโหลดไฟล์ที่คิดว่าจะทำเป็นโลโก้เข้าไป เอาไปที่ AppSheet เอาไปเก็บไว้นี่จะได้จำได้ อืม เอาไปไว้ที่นี่เลยกัน ปึ๊บ ไฟล์อัปโหลด เอาทำเป็นโลโก้ ขอเอาตัวนี้ละ อ่ะ โอเค กลับมาที่แอปของเรา กลับมาฮะ รูปที่เราอัปโหลดไปเมื่อกี้ค่ะ อืม เนี่ยเลย เลือกตัวนี้แหละ ได้ละ Launch Image ตรงนี้ก็ เห็นไหม Launch Image คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว เวลาที่ เวลาที่เรา refresh น่ะ เวลาที่เรา refresh น่ะ นี่เห็นไหม ตอนเนี้ยมันจะแสดง แสดงอะไรตอนที่รันน่ะ ดิฉันอยากจะให้มัน เอ่อ จะหา Launch Image หา Animation ตัว ตัวที่เป็นไฟล์ วิ่งๆเนี่ย เดี๋ยว เหมือนมีอยู่นะ อัปโหลดไปไว้ทำหน่อย อ๋อ นี่มีอยู่ เดี๋ยวเอาไฟล์นี้เข้าไป เป็นไฟล์เคลื่อนไหวคนเดิน สองเจ็ดตัวเนี้ยค่ะ อ่า ลองเปลี่ยนดู Launch Image Custom อืม คลิกเข้ามา นี่นี่อาจจะเข้าไป เป็น Launch Image เขา อ่า ลองดูนะ ตึ๊ด น่า เห็นไหมคะ นี่ตอนเรา refresh น่ะ มันก็จะเป็นภาพนี้ขึ้นมา โอเค ต่อไป background background มันขาวตรงเนี้ย ขอเปลี่ยนดีกว่า เอ่อ background เนี่ยต้องอัพขึ้นนะ ต่อไปเรามาดู background image เนี่ยค่ะ ก็มันก็มีหลายสีนะ แต่ว่าเป็นคนชอบสีน้ำตาลเดี๋ยว ก็จะ อัปโหลดก่อน ไปที่ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะจัดการแล้วอัปโหลดไฟล์ background ที่เรามีนะคะ ดิฉันคิดว่าตัวเองชอบเป็นคนชอบสีน้ำตาล จะเอารูปนี้ขึ้นเป็น background ดูซิมันจะโอเคไหม background dot J P G อ่ะ กลับไปที่แอปค่ะ กดเข้าไปเพื่อที่จะไปเอาไฟล์ที่อัปโหลดไปเมื่อกี้สีน้ำตาลรูปนี้ค่ะ background J P G ปึ๊บ มันจะออกมายังไง <laughs> ไหนขอดูหน่อย header and footer show view name in header show logo อ่า my menu and search button menu and search นี่จะต้องหายไหม ยังไงไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวสีนี้มันเพี้ยนๆยังไงไม่รู้อู้ จะเข้ากับสีน้ำตาลหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดู อ่ะ เซฟก่อน อันนี้ก็เหลือแต่ปรับแต่งหน้าตาของแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็ ใครมี อะไรดีๆก็ <laughs> ลองดูนะ เออ สีนี้มันไม่สวยอะ ขอดูสีใหม่หน่อยได้ไหม มันแปลก แต่มันก็เข้าอยู่นะ แต่ก็โอเคอยู่นะ เนาะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน ใส่หัวด้วย อืม <laughs> สีเข้ากันใหญ่เลย อ่ะ ช่างมัน ประมาณนี้นะ <laughs> เวลาเราแสดงผลเนี่ยมันก็ต้องดูในในมือถือด้วยนะว่ามันจะออกมายังไงนะคะ เอาละทีนี้ ได้หน้า home มาละ เอ๊ะจำไม่ได้ไอไปเอา home ออกนี่ยังไง อ๋อนึกออกละ ว่าเราต้องไปจัดการเอาตรงนี้ออกด้วยนะ เดี๋ยว กลับไปที่ Data ห้าม edit นะ เพราะว่า เราอัพ home ละ ไปที่ home นะคะ Data Home แล้วก็มาที่ View Column มันก็ห้ามเอาอัปเดตออก Add ออก เอา Delete ออก ให้มันขึ้นแค่ Read Only นะคะ ให้ขึ้นแค่ Read Only แล้วก็ Save ค่ะ เอาละ ทีนี้เมนูปากกาตรงนี้ของเราหายไป วิทีนี้เรามาทำเมนูอื่นกันก่อน อ่ะ ไปที่ Behavior ค่ะ มาที่ Action New Action เลย Action นี้เราจะชื่อว่า Search เอ่อ ที่ตาราง Home อ่า จากตาราง Home นี่นะ จาก Home เนี่ยนะ ชื่อเมนู Search จะให้มันอยู่ในหน้าของ Home นะ เราจะไปที่คำสั่ง do this go to another view with this app แล้วก็ target target ตรงนี้นะ view view ตรงนี้จะไปที่ search ค่ะ เวลาคลิกปุ่มนี้แล้วให้มันไปที่ U X search S E A R C H เดี๋ยวเราพิมพ์ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค นะ view เท่ากับ search แล้วก็ display ค้นหาให้มันขึ้นว่าค้นหา ให้มันขึ้นว่าเป็นแว่นเนาะ แว่นขยาย ไฟล์ชื่ออะไรอ่ะ หาไอคอน อ่ะ ไอคอนนี้ ค่ะ มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมี เซฟค่ะ เนี่ย ตอนเนี้ย ค้นหาขึ้นมาละ เห็นไหม มันจะไปที่ค้นหาให้ จริงๆ คำนี้มันควรจะใช้คำว่าอะไร มันไม่น่าจะค้นหาเนอะ มันน่าจะเป็นประเภทว่า สร้างรายงานอะไรประมาณนี้ไหม โอ้ ใช้คำว่าสร้างรายงานดีกว่า อ่ะ เอาคำนี้ดีกว่า ขอเปลี่ยนเป็นคำนี้ อืม ต่อไปอันที่สองค่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกประการเลย Add new action เปลี่ยน student อย่าลืมนะคะว่ามันต้องอยู่ที่ home เสร็จแล้ว เซตไปที่ another view with this app แล้วก็ตั้งค่าว่า view เนี่ยต้องเท่ากับ student นักเรียนค่ะ อืม อ๋อ ขอโทษ view ต้องเป็น student view ต้องเป็น student เอาละ appearance ให้ให้โชว์ว่านักเรียน ข้อมูลนักเรียน อ่า ข้อมูลนักเรียน ตรงนี้ให้ใช้คำว่า เป็นอะไร มีอะไรที่แทนสัญลักษณ์คนได้ไหม อันที่สามนะคะ ก็จะเป็น save report ใช้คำว่า save report เอ่อ อยู่ที่ตาราง อยู่ที่ตาราง home เหมือนเดิมค่ะ ก็ไปที่ another view with this app แล้วก็ไปที่ view ตรงนี้ไปเอาหน้าต่างของอะไร report มันชื่ออะไรหน้าต่างนี้มันชื่ออะไร report จะไม่ได้ ขอไปดูก่อน หน้าต่าง data นี้มันชื่อว่า มี home มี search อ่า มี get report ลืม มีชื่อว่า get report ค่ะ ตั้งชื่อให้เหมือนกันเลยดีกว่า Home แล้วก็ go to another view with this app อ่า target ปึ๊บ get report ค่ะ โอเค save get report ตรงนี้เราจะใช้ คำว่าบัน ดาวน์โหลดรายงาน อ่ะ ดาวน์โหลดรายงาน แล้วก็ report ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ อ่ะ save ค่ะ โอ้ ผิดตรงไหน มีความผิดผิดตรงไหนเอ่ย เข้าไปดูที่ info อ๋อ เมื่อกี้เราสร้างขึ้นไปแล้ว เราต้องไปลบตัวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ error ตรงนี้เราลบออก เหลือเฉพาะ get report นะ ไปที่ home สร้างรายงานข้อมูลนักเรียนดาวน์โหลดรายงาน และ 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 เหลืออะไร อ๋อ เดี๋ยวสุดท้าย หน้าต่างสุดท้ายใช่ไหม หนึ่ง สอง get report แล้วก็หน้าต่างสุดท้าย right ค่ะ หน้าต่าง right อ่า behavior new action right student ก็มาที่ home go to another view with this app อ่า right ไปที่ view right save ค่ะ อ่า appearance ตรงนี้ให้ชื่อว่าบันทึกคะแนน ให้นักเรียนเขาอ่านเจอแล้วก็จะเป็นบันทึกคะแนน เสร็จแล้วก็ใช้คำดินสอแล้วกัน อ่า pencil น่าจะตัวนี้เนาะ โอเค อ่ะ เซฟค่ะ เอาละ ทีนี้ไปที่ ไปที่ option ทุกครั้งเนี่ย ให้มาที่ ครั้งที่ refresh ให้กลับมาที่หน้า home ทุกครั้ง อ๋อ ทำไมมันไม่ขึ้น home ให้ refresh ทุกครั้งให้มาที่หน้า home จะอ่า โอเค ได้ละ starting with home สร้างรายงานข้อมูลนักเรียนดาวน์โหลดบันทึกคะแนน เราลืมไป เมนู Home ตรงนี้เรามี แต่ตรงนี้เราไม่ควรจะเขียนคำว่า Home เราควรจะเขียนว่าเป็นอะไรชื่อแอปพลิเคชัน อ๋อ เราต้องกลับไปแก้ตรงนี้ไม่ต้องไปซ่อน ตรงนี้มันเป็นส่วนที่เราจะต้องโชว์เนาะ กลับไปที่ Data ค่ะ อืม เดี๋ยวไปแก้ในนี้ก็ได้ เนี่ย ในนี้เราจะตั้งชื่อโฮมใช่ไหม เปลี่ยนใหม่ซะเป็น อ่า แบบบันทึก เอ๊ะ แบบบันทึก การเขียนคำศัพท์ ภาษาอังกฤษ เออ ได้ไหม เรากลับมาที่ Data เอ่อ เมนู Home คอลัมน์ Regenerate Structure แต่เมื่อกี้เราไม่ให้ เราไปตั้งค่าไม่ให้ edit เนาะ เดี๋ยวมันให้ edit ได้ไหม แก้ไขได้หรือเปล่า เราดูกัน อ่า ได้ได้ได้ มันให้เรา edit โอ้โห แต่มัน ตัวเล็กจิ๋วเดียว ไปแสดงผลในมือถือมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยว เรากลับไปแสดงผลใหม่ดีกว่า ไปที่ เอ่อ ยู เอ็กซ์ ลบ Option Option ลากลงไป ตัวใหม่ดีกว่า แซน เอามาตัวเท่านี้แหละ อ่ะ เซฟ เออ โอเค ดูดีขึ้น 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 โฮมนี่ยังจำเป็นอยู่ไหม ยังคิดว่าจำเป็นอยู่นะ สมมุติว่าเราจะย้อนกลับยังมีปุ่มโฮมให้เราย้อนกลับเงี้ย เออ อ่ะ ปรับแต่งรูปแบบตามใจชอบนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่งๆมาก็ประมาณนี้ Format Rule ก็สามารถทำตรงไหนที่มันเป็นสีแดงสีอะไร เอาตรงนี้ผ่านไปก่อนนะคะ แบรนด์ก็เนี่ยค่ะ ปรับแต่งเอาสีสัน ตามใจปรารถนา อืม อืม อ่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ จบกันที่คลิปนี้นะคะ ในแอปพลิเคชัน เอ่อ เขียนคำศัพท์ตามคำบอกนะคะ Dictation App นะคะ ก็หวังว่าความรู้นี้คงสามารถเอาไปปรับแต่งได้นะคะ ถ้าเกิดว่าฉันพอช่วยได้นะคะ คอมเมนต์ถามได้เลยค่ะ ก็บางเรื่องก็อาจจะช่วยไม่ได้ แต่เรื่องไหนที่พอจะอธิบายได้ยินดีนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ